สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า เร็วๆนี้เขาจะ Take action อะไรไหมนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะบีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากจนเกินไปนะ อย่าลืมว่านี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะบีอ่านทุกๆคอมเมนต์นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นแบบไหน Justice กลับหัว The Star ราชาถือไม้นะคะ ในตอนนี้นะ คุณน่ะ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มี passion นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งชอบลุยเนาะ ชอบทำงานอะไรที่แบบว่ามีความท้าทายอ่ะ คุณชอบมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยหมดไฟเรื่องของการทำงานเลยด้วยนะ ทำอะไรก็มักที่จะใช้เหตุใช้ผลมากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสามารถควบคุมทุกๆสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะ แต่นะคะ มันก็เหมือนกับว่านะ ในตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม จากเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่อยู่ในใจของคุณแล้วแหละ คุณมีความรู้สึกว่าทำไมอ่ะคุณทำไปแบบนั้น แล้วทำไมคุณถึงไม่รับผลตอบแทนกลับมา เท่ากับที่คุณได้ทำไปนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันมันไม่สมดุลกันในชีวิตของคุณนะ แต่คุณเองก็เป็นคนที่ไม่เคยหมดความหวังนะคะ รู้สึกว่าในตอนนี้คุณก็รอคอยนะ ถ้าคุณอธิษฐานขอพรเอาไว้นะคะ คุณก็กำลังรอคอยให้พรนั้นสำเร็จผลนะ เพราะดูเหมือนว่าในชีวิตของคุณเองน่ะ คุณก็น่าที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมองโลกในแง่ดีอะนะคะ เอ่อ ประมาณว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณมันจะมืดมนสักแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณต้องลุกออกมาจากความมืดมนตรงนั้นให้ได้ แล้วคุณก็ยังมองว่าชีวิตของคุณน่ะ มันยังมีความหวังอยู่เสมอนะคะ อ่านี่คือพลังงานที่ขึ้นมาของคุณนะ อ่าเราดูซิว่าพลังงานของเขานะคะ ราชาถือราชาถือเหรียญนะ เด็กถือถ้วย ห้าเหรียญนะคะ พลังงานหลักประจำตัวของเขานะ เขาคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง เป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งเหมือนกันนี่แหละนะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยนะคะ เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะแต่งตัวดี รสนิยมดีนะคะ ชอบเอ่อชอบในเรื่องของ ของแบบของสวยของงามอะไรแบบนี้นะ แต่ก็เป็นคนที่นะคะ มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างที่จะนิสัยเด็กๆสักหน่อยนะ เพราะว่าเป็นเด็กถือถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่บางครั้งก็ก็ใช้อารมณ์ทำตามอารมณ์ของตัวเองเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วนะ ถ้าถ้าหากว่าทำงานเนี่ย คือเป็นผู้นำได้นะคะ ทำงานกับคนหมู่มากได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ มาที่จะเจ้าอารมณ์ มาที่จะทำอะไรแล้วทำตามแต่ใจตัวเองนะคะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย เจ้าชู้เงียบนะคะ เจ้าชู้แบบเงียบๆแบบแบบกุ้มกลิ่มมากเลยนะ ไอการเจ้าชู้ของเขานะคะ แต่ว่าบางครั้งน่ะมันก็เหมือนกับว่าเขาเองน่ะมันมีความรู้สึกท้อใจนะในบางเรื่องนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขาในตอนนี้นะ เขามีความรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยว มันเศร้า มันเหงา มันท้อ มันมันเหนื่อยนะคะ มันรู้สึกว่าบางครั้งน่ะมันก็เหมือนกับมองไม่เห็นแสงสว่าง บางครั้งมันก็เหมือนกับว่ามันหมดหวังนะคะ บางครั้งก็เหมือนกับว่ามันทำยังไงมันก็ไปไม่ถึงเส้นชัยสักทีในฝั่งของเขานะ แต่เหมือนกับว่าเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ละความพยายามเหมือนกัน และเขาเองก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบ ช้าๆแต่แบบมั่นคงนะคะ พลังงานหลักของเขาจะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะลองมาดูซิว่าเขาจะ take action อะไรไหม แต่ถ้าดูจากพลังงานหลักนะ เหมือนจะเหมือนว่าเขาจะยังไม่ทำอะไรนะคะ อ่ะมาเข้า topic กันนะว่าเขาจะ take action อะไรไหมนะเร็วๆนี้นะคะ เขาจะ take action อะไรไหมคะ Devil โอเคนะ Devil นะคะออกมาคู่กับอัศวินถือดาบนะคะ ก็มีโอกาสนะที่จะรับการติดต่อสื่อสารจากเขาเพราะเนื่องจากว่าเขาเองน่ะ เหมือนกับว่าคุณน่ะอยู่ในใจเขาคุณอยู่ในความคิดเขานะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดตาดึงดูดใจเขามากเลยนะ เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะคุยกับคุณแล้วล่ะในตอนนี้นะ เจ็ดถ้วยนะคะเนี่ยอย่างที่บีบอกนะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าชู้แต่ว่าเจ้าชู้แบบเงียบๆอ่ะเขาก็มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานั่นแหละทางฝั่งของเขาน่ะ แล้วคุณน่ะก็คือหนึ่งในตัวเลือกของเขาด้วยแหละนะคะแต่เขาเองนะอยากจะคุยกับคุณนะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขามีความมั่นคงในใจให้กับคุณนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเห็นว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามามากมายอ่ะแต่บีอยากจะบอกว่าเขามีความมั่นคงในใจกับคุณจริงๆนะคะ Wheel of Fortune เขา เขารู้สึกว่าคุณคือพรหมลิขิต เขารู้สึกว่าคุณคือคนคนนั้นจริงๆนะคะ แล้วไพ่ที่ขึ้นมาบอกว่าคุณเป็นคู่กันอะก็มีทั้งเดวิลด้วย แล้วก็ราชาถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญขึ้นมาคู่กันนะคะ ที่บ่งบอกว่าคุณทั้งสองคนมีความเป็นคู่กันแล้วมาเจอกันก็เพราะว่าโชคชะตานำมาให้ได้มาเจอกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่เขาเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะ เอ่ออันนี้อะไรอะ The Tower นะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเขาเองก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแบบช้าๆนะ อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความมั่นคงที่สุดอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยรีบอะค่ะแปดไม้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาเร็วๆนี้นะคะ เข้ากับ topic ของเราเลยนะ วันนี้จะมีการขยับแล้วนะคะ บางคนอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะ บางคนอาจจะมีการเดินทางมาหากันนะคะ เพราะจากที่บีเห็นจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ บีบอกได้เลยว่า เขาจะขยับในความสัมพันธ์นี้ในเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าบางครั้งน่ะมันเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเนาะที่มันยังค้างคาใจกันอยู่ เป็นเรื่องเก่าๆนะคะ ที่ทำให้กันเสียใจกันมาก่อน อืม มันยังเป็นอะไรที่มันก็ยังค้างข้างคา เดี๋ยวนะบีพูดผิดอะไรแป๊บนึงนะคะ ค้างคาใจอ่ายังค้างคาใจกันอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะลบออกมาได้เลยนะแล้วมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเขาเองน่ะบางทีก็แบบอยากจะให้ทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลังเหมือนกัน ไม่อยากจะให้โฟกัสกับอดีตอะไรมากมายนะคะ เพราะเหมือนกับว่าที่ผ่านมานะ ปัญหามันก็สะสมสะสมสะสมขึ้นมาเยอะเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วบางคนในตอนนี้ก็บล็อกกันอยู่ด้วยนะ บางคนในตอนนี้ก็บล็อกกันอยู่ด้วย แล้วมันเป็นอะไรที่ก็แบบ มันก็แก้ไขกันแล้วแหละปัญหาน่ะ แต่ว่ามันก็แก้ไขกันไม่ได้ ที่สุดแล้วก็เลยเลือกที่จะนิ่งจะเงียบแล้วก็บล็อกกันไปนะคะ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงละแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบลดระดับสถานะลงแบบช้าๆนะคะ อืม ไม่ได้รวดเร็วนะ อันนี้อะไรเอ่ย สองดาบนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบค่ะ มันเป็นเพียงแค่การพักความสัมพันธ์เอาไว้เท่านั้นนะคะ แล้วเขาเองอ่ะก็กำลังตัดสินใจอ่ะที่จะขยับในความสัมพันธ์นี้นะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีความรู้สึกว่ามันคลุมเครือ มันจะมีความรู้สึกว่ามันมีชัดเจนหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะ แต่ในตอนนี้เขากำลังคิดแล้วก็วางแผนที่จะกลับมาหาคุณนะคะ สอง สองเหรียญนะ เขากำลังวางแผนจริงๆนะคะ ที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง จะมีการขยับในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะพูดจะคุยกับคุณนะ ราชาถือดาบนะคะ The Hermit นะ แต่มันเหมือนกับว่าเขาก็ขอคิดดีๆก่อนก็แล้วกัน ขอวางแผนอีกสักนิดก็แล้วกันนะ ว่าจะเข้ามาหาคุณยังไงนะ ที่จะทำให้คุณน่ะใจอ่อนกับเขานะ จะทำยังไงให้คุณแบบว่าคุยกับเขาแล้วมันโอเคนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาต้องวางแผนให้มันดีซะก่อนก่อนที่เขาจะกลับมา แต่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะรับการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะ มีโอกาสมากๆเลยที่เขาจะขยับในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนทางไกลได้นะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันอะได้เลยนะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็คืออยู่ไกลกันนะคะ ในประเทศนี่แหละแต่อยู่คนละจังหวัดกันนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นคนทางไกลเลย ในตอนนี้ก็คือไกลใจนะ เพราะมันมีการปิดกั้นใจกันอยู่นะคะ เขารอคอยโอกาส เขารอคอยเวลาจริงๆค่ะ ที่จะขยับในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะคือหนึ่งในใจนะ คุณน่ะคือคนที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาเวลาที่เขาได้คิดถึงคุณนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งน่ะเขาจะทำอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอึดอัด เพราะเหมือนกับว่าเขาคนนี้นะ คือบางครั้งนะเขาอาจจะแสดงอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนกับคุณในบางครั้งในบางเรื่องนะคะ อาจจะเอาแต่ใจไปบ้างในบางครั้งในบางเรื่องก็ตามอะแต่มันเหมือนกับว่าเขาเองที่ทำแบบนั้นน่ะก็เพราะว่าเขาน่ะ อยากจะให้คุณแบบอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาไม่อยากจะเสียคุณไปไหนนะคะสองถ้วยเขามีรักดีๆกลับมามอบให้กับคุณนะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ก็ชัดเจนว่าไพ่ที่ออกมาบอกว่าคุณเป็นโซเมทกันก็ขึ้นมาเพิ่มหนึ่งใบนะคะ เขาจะขยับแหละนะในความสัมพันธ์นะคะ Empress นะเขามองว่าคุณคือคนที่แบบดีที่สุดอะดีมากๆในชีวิตของเขาแบบเขาไม่สามารถที่จะหาใครมาแทนที่คุณได้เลยคุณยังคือหนึ่งในใจของเขาเสมอนะคะคุณคือคนที่แบบมีค่าในจิตใจของเขามากๆเลยนะ ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่เคยลืมคุณนะคะถึงแม้ว่าคุณเองนะจะมีความรู้สึกว่า หมดหวังกับเขาอืมคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละอะไรแบบนี้นะแต่เขานะคะก็อยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วน่ะมันเป็นเพราะเราน่ะคุยกันไม่เข้าใจในวันนั้น มันเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่ใจเย็นในการคุยกันเพราะคุณเองน่ะน่าจะใจเย็นคุยกับเขานี่แหละแต่เขาเองน่ะอาจจะที่จะแบบใจร้อนคุยกับคุณในวันนั้นหรือว่าวันนั้นอาจจะใจร้อนด้วยกันทั้งสองคนก็ได้นะคะ เพราะไพ่ที่มันขึ้นมาน่ะพลังงานหลักของคุณน่ะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบเป็นเหตุเป็นผลก็ตามนะคะแต่พอเวลาที่ใจร้อนน่ะก็ ก็อารมณ์ก็แบบระเบิดได้เหมือนกันไง เขาเองอ่ะก็เป็นคนที่ใจเย็นใช่ไหมคะลักษณะภายนอกเขาเป็นคนใจเย็นก็จริงแต่ในใจแล้วในอารมณ์ในความรู้สึกเขาก็มีความเป็นคนใจร้อนมีความเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในตอนที่คุณเงียบกันไปหรือว่าอะไรนะอาจจะมีการเอาชนะกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็ได้แล้วในวันนั้นมันก็อาจจะมีอะไรแล้วคุยกันไม่ไม่เข้าใจแล้วไม่ลงตัวไงคะมันก็เลยไปที่ว่าเงียบแล้วก็หายกันไปนะแล้วก็บล็อกกันไปแล้วมันก็กลายเป็นความเจ็บปวดในใจที่มันเกิดขึ้นนะคะ อืม ก็ปล่อยกันไปจริงๆนั่นแหละนะ เพราะมันมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะคะ ใช้ความใจร้อนในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ไม่ใช้เหตุผลกันเลยในวันนั้นนะ อืม ไพ่ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าใช้อารมณ์จริงๆนะ แต่ว่าเขาจะขยับแล้วนะ ไพ่ที่เปิดมาหลายๆใบอะค่ะ ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ว่าเขารอเวลาที่จะขยับในความสัมพันธ์นี้นะ อ่ะ อีกห้าใบสุดท้ายนะคะ อัศวินถือเหรียญเขารอคอยโอกาสอยู่นะคะ อืม ถึงแม้ว่าบางครั้งน่ะคุณจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่มีความสุขแล้วหรือเปล่า มันไม่ใช่แล้วหรือเปล่านะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าการที่เขานิ่งใส่คุณ การที่เขาเงียบใส่คุณ หรือว่าคุณนิ่งใส่เขาเงียบใส่เขาอะไรก็ตามอะค่ะ ที่มันเกิดจากสาเหตุที่ว่า เอ่อ ทนนิสัยของกันและกันไม่ไหวอะ มันก็เหมือนกับว่าในวันนั้นก็ไม่ได้อยากนิ่ง ก็ไม่ได้อยากเงียบหรอก แต่แค่มีความรู้สึกว่ามันเบื่อแล้วอะนะ มันทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะก็ฝืนใจตัวเองพอสมควรเหมือนกันนะ ราชาถือถ้วยนะคะ เขาก็ยังยืนยันคำเดิมนะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ หนึ่งถ้วย ปิดจบดีมากเลยนะ ปิดจบด้วยไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เป็น ราชาถือถ้วยใช่ไหมคะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ว่าเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกที่จะมามอบให้กับคุณจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ เห็นไหมเนี่ย ในภาพเนี้ยค่ะ รา- ราชาถือถ้วยเนี่ยอยู่ท่ามกลางทะเลเลยนะคะ ไม่ว่ามันจะยากลำบากสักแค่ไหนก็ตาม เขาก็ตั้งใจแล้วค่ะ ว่าเขาจะมอบถ้วยเนี้ยนะคะ ให้กับคุณนะ เพราะดูแล้วมันเหมือนกับว่าในตอนเนี้ยเขาจะขยับแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะเขาตั้งใจแล้วว่าคุณน่ะคือคนคนนั้นจริงๆ คุณคือคนที่อยู่ในใจเขาเสมอ แล้วเขาก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนใจไปจากคุณด้วยนะคะ พลังงานในวันนี้ดีมากเลยนะคะ ถ้าไม่ตรงกับคุณก็เป็นพลังงานดีๆแบบนี้ก็รับกลับไปให้เต็มที่ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้าง ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ ส่วนราศีนะก็มีราศีกุม ราศีตุล ราศีมังกร แป๊บหนึ่งนะคะ อืม มีอะไรอีกนะ ครบแล้วค่ะ อืม ราศีมีเท่าที่บีได้บอกไปนะ ครบแล้วนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะ บีก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ แล้วก็ สรุปเลยนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ จากหน้าไพ่น่ะ มีโอกาสมากที่เขาจะ Take action เร็วๆนี้นะคะ พอไพ่แต่ละใบอ่ะมันเหมือนกับเขารอคอยโอกาสมานานแล้วอ่ะอยากจะขยับแล้วอ่ะแล้วมันก็เหมือนกับแบบ เขาวางแผนดีแล้วนะเขาก็จะขยับเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า